กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกลับมาพบกับ เจ้เฮ Channel นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกม แคนดี้เบิร์ส นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มต้นกันเลย มาจ้าวันนี้มีงบมาห้าร้อยนะคะ จะบดหรือจะลบมาดูกันนะคะ วันนี้มาเริ่มกันที่เป็นห้าบาทกันไปเลยนะคะ มาล้างหน้าไก่กันสิบหมุนนะจ๊ะ จัดปุ๋ยจัดปุ๋ย โอเคค่ะ จัดไม้ด้วยนะจ๊ะ มาดูซิว่านางจะให้ไหม โอเค ไม่มาให้เลยไม่มาให้เลยคือยังไงคือยังไง คือยังไงอีดอก เฮ้ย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 โอเค สี่ตัวชนนะคะโอเคจัดปุย มาค่ะโอเคสวย มีแคนดี้เข้ามาแล้วโอเคเลิศมากแม่ จัดปุยค่ะจัดไปแบบเต็มดุมโอเค ไหลต่อเนื่องนะจ๊ะไหลต่อเนื่องนะจ๊ะไหลต่อเนื่องนะคะโอเครวมกันค่ะคูณสองนะคะแคนดี้เบิร์ส จัดปุยแบบจุกๆค่ะ เต็มดุมค่ะ เต็มดุมค่ะมาต่อค่ะเยลลี่เข้าต่อค่ะโอเคสวยลูกเยลลี่ฟ้าโอเคเต็มดุมจ้ะ จัดไปค่ะแคนดี้มาอีกแล้ว รีดรวมกันแล้วด้วยระเบิดจ้าตูม โอเคเยลลี่ฟ้ามาจ้ะจรวดมาอีกแล้วนะคะได้ไหมโอเค โอเคค่ะ ขอให้สวยค่ะ โอเคนะคะวันนี้บวกมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทจัดปุ๋ยจัดปุ๋ยสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เจ้เฮ Channel ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมไหนนะคะ ใต้คอมเมนต์เลยค่ะใต้คอมเมนต์เลยค่ะที่ช่อง YouTube โอเคค่ะแคนดี้มาอีกแล้วค่ะเยลลี่ฟ้าค่ะรวมกันค่ะสวยจ้าระเบิดเต็มหน้าค่ะกรีดลั่นสนั่นเมืองไปอีก สวยจ้าจัดไปจัดไป สู้เขาอีกลูกแม่มาต่อเนื่อง โอเคค่ะ กรีส ไม้นี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทเลยนะคะโอ้โหจุกๆกันไปเลยทีเดียวนะคะเล่นเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะจ๊ะ มาจ้าไปต่อโอ้โห ไม่เคยคิดว่า scatter หมุนเองแม่งเลย โอเคมาต่อลูก ไม่เข้าเลยจ้ะไม่เข้าเลยจ้ะมาน้อยแต่ขอให้มานะจ๊ะเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโอเคค่ะจรวดมาแล้วหนึ่งอันนะจ๊ะ กรีดพุ่งชนไปเลยจ้า เยลลี่ฟ้ามาค่ะโอเครวมมาแบบสวยโอเคมาต่อเนื่องค่ะจัดไปค่ะ มาต่อไม่ไหมแคนดี้มาแล้วค่ะ โอเคค่ะคูณไปเลยจ้า สวยเนาะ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  โอเคมาต่อเนื่อง กรีสไม้นี้ได้เท่าไหร่นะ ไม้นี้รังให้เราเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะโอเคค่ะค่าขนมนะคะ มาต่อลูก จัดไปค่ะ มาอีกมุ้ย มาอีกมุ้ยขอตัวสวยหน่อยลูก โอเครวมกันต่อจรวดมาแล้ว โอเคพุ่งชนไปเลยกรีซโอเคสวยแคนดี้มาแล้วรออะไรล่ะแคนดี้มาแล้วรออะไรระเบิดไปสิ มาจัดไปยาวๆค่ะ ต่อเนื่องจากแคนดี้มาอีก ระเบิดเต็มดุมค่ะสวยลูก กรีซหนักมากเยลลี่ฟ้ามารวมต่อลูกโอเคเยลลี่เหลืองจัดไปแคนดี้มามุ้ยไม่มานะจ๊ะแต่ระเบิดสวยๆจ้า จุกจุกไปอีก โอเคเยลลี่ฟ้าลูสแคปเตอร์อีกตัวนึงนะคะแคนแคนดี้มีอีกระเบิดตูม จัดปุ้ยค่ะจรวดมาอีก กรีซ โอเคค่ะไม้นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะจ๊ะสำหรับใครที่ชื่นชอบหรืออยากให้เกมไหนนะคะใต้คอมเมนต์เลยนะคะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะมีเครดิตฟรีมาแจกทุกท่านเลยนะคะกดลิงก์ได้เลยนะจ๊ะใต้คอมเมนต์ช่อง YouTube นะคะ เจ้เฮ CHANAL นะคะ มาค่ะมาต่ออีกรอบนึงนะคะ เราจะมามุ้ยจะมามุ้ย จะปิดตัวได้สวยไหม มาต่อเนื่องจ้าเราจะเอาเกมของค่าย PG มาอัปเดตทุกวันนะอยากให้เล่นเกมไหนนะคะใต้คอมเมนต์บอกไว้เลยนะคะเล่นได้จะเล่นให้นะจ๊ะเล่นไม่ได้ต้องขออภัยนะคะและสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะฝากกดติดตามช่อง เจ้เฮ CHANAL ด้วยนะคะเป็นช่องน้องใหม่นะคะช่อง YouTube น้องใหม่นะจ๊ะ โอเคค่ะเพื่อการไม่เสียเวลามาต่อกันมาลุยกันต่อเยลลี่ฟ้ามาจากเยลลี่เขียวจัดปุ้ยเยลลี่เหลืองตามมาค่ะโอเคได้แคนดี้แล้วจัดมาอีกจ้าไหลต่อเนื่องโอเคมาต่อค่ะ โอเคค่ะจรวดแคนดี้ครับตูมสวยๆจ้า เยลลี่ฟ้ามาอีกค่ะได้แคนดี้อันนึงแล้วโอ้โหระเบิดไปเลย เต็มเหนียวไปเลยพี่โอเค มาค่ะ ตูมโอเคเยลลี่เหลืองมารวมกันต่อกรีซจัดไป โอเคค่ะระเบิดไปเลย เยลลี่ฟ้าโอเคเยลลี่เขียวมาต่อ เลิศมากแม่เยลลี่ฟ้ามามุ้ยไม่มาเลยซัดระเบิดไปเลย ต่อเนื่องจ้าต่อเนื่องนะคะเล่นได้เท่าไหร่แค่นั้นนะคะไม่ฝืนนะคะไม่ฝืนนะคะได้หนึ่งร้อยบาทนะคะแค่นี้ก็พาพอค่าขนมแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะมีงบอยู่ห้าร้อยนะจ๊ะบวกมาอีกห้าร้อยจ้าเป็น หนึ่งพัน นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะพบกันอีกทีคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ